ตัว
หายกันแล้วพี่น้องหายกันแล้ว
ได้ทางกระปูได้ทางลูกหวกได้
ปีก เด่นเด่น
ดูสิ แมงแคพี่น้องแมงแค เฮาซีซีแมงเหนียว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าสาวเนาะมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวบ้านดงดอกไม้ และในมื้อนี้สาวบ้านดงดอกไม้จะอ่าพาทุกคนเนาะไป ส่อนลูกฮวกมื้อนี้ จะพาทุกคนไปส่อนลูกฮวกติดตามกันเนาะว่าจะเป็นแนวใดเฮาสิได้ลูกฮวกหลายหรือน้อยส่ำใดเอาไปติดตามพร้อมกันเลย
เฮาบ่ได้เอาสลามไปก่อนเนาะ
ไปตู้เลย
ลูกหวกกบเป็นตู้ก็มีเขียดแอก
หา
มาเบิ่งนำกันทุกคนมีเก็บนะแม่ฮัม
อย่าถ่ายดาบเด้ออย่าเก็บ อยากเก็บผัดวะ
อืมเขียดอัน เขียดแต่แอกบ่วะ
เก็บ เก็บกบ
เขียดแต่แอก
กูเสียอันลงไปเอาสลามขึ้นก่อนชู
อืม
เอาละแม่ไหนนะ
นี่ทำอะไร
เก็บทอน
ไล่อะเผาโอ้ย
เอ๊ะแม่งอะไรเด้
แมงเงาบ่มีมึงวะ
อืม
แมงอันขี้เหยื่อ
เอาแม่ง จังแม่งยังเขาเอิญ
นี่ละ
แมงขี้เหยื่อ
เอาในอีห่า อ๋อเอาติ
แมงเหนียวแมงยางก็บ่มีเนาะ
นี่ได้เหนียววะเหนียวมันอยู่ในเด้งได้ดีดอกดอก ตายไปแล้วเนาะ นี่นี่เอาเด่น
หัวกบ
โอ้ เอาเมื่อสู้พอเละกิน พอเละอย่า
เออเออ อืมตัวใหญ่เติบเนาะคันฝนตกนี่แฮงก็สิตัวใหญ่แฮงลูกหัวกบเนาะ ไปลงสอนใหม่บัดนี้
เอาอันอันนั้นขึ้นก่อนนะ อันยังออกไปแต่สู้
หายกันแล้วพี่น้องหายกันแล้ว
โอ้โอ้จะเป็นโตเนาะลูกหัวกบเนาะ นาดาเบิ่งเนี่ยวางมันขาดนั่น
นะคะ
นี่วางกระปูนี่
เอากับปูกับลายเอามาแกง
นี่ อีหยังก็เอามาแกง เด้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 
เนาะ
เด้พี่น้อง เด้น่ะ
ยัง
เด้ดำๆน่ะ
ในกระเป๋านี่บอก
อืม
ปลาตองได้ปลาตอง
ปลาตองก็ได้บาทนี่ตาย
ได้กับปูเนาะ
ได้ลายแท้ บิงจับเหรอเจ้าเว้ย
หืม
ปิงจับกูบ่ได้จับมึง
หัวกระย่านอีห่านี่
กะยานแต่ว่ากูกะยานคือกัน ว่ามันกูบ่ยานปิงนี่ ตัวใหญ่ได้นี่นะจะเป็นโตนี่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 ตัวนี้ นี่ป๊าดโถพี่น้อง
นางจอดากับปู
พี่น้อง บ่ได้มาสอนจักเถื่อ อยู่แต่เฮือน
หินดำ
ช่วงโควิดแดดดำบ่ มื้อนี้แดดบ่ออกก็เลยรู้สึกว่า อยากออกมา ไปลงใหม่
เอากับปูก่อน
อีกจักจักบาทเฮ้ยนี่ด้านนี่นี่ตัวนี้นี่
อีกจะเช้าบาน
เอา
เด่นแม่งยังมันสิออกไปเบิดเลย
โอ้ยเป็นกบเด้อตัวนี้นะ
จะเป็นกบเฮ้ย
เอาไปตายบ่แม่ง ไปไปไป
ไป
มาสิลงสอน
อีก เอา
เกิดนะ
ไปบาทนี้ สองไอ้น้อง เจ็บหมี่กับนางหนัดเนาะสิได้ลายสำได้บาทนี่ หวายย่างค่อยๆนะติเฮ้ยเป็นแต่ได้เดี๋ยวนี้เอาเกย
ยืนข้างมา
อู้ขึ้นทางพี่เวลาขึ้นนั่น เห็ดกว้างๆแยงนะเออหนัดทูดินมาเออพี่พี่พี่นั่นพี่เอออีนัดออกมา
แดดไปทิ้งละ
เอ้าได้มากระทินก็ได้ อุ้ยมึง อุ้ยมันได้ได้สู้ มันได้เขียด ได้ลูกหัวป้า เบิ่งแน่นี่ ป้าดา มาเบิ่งแน่บักหมี่มันเห็ด
ห่วย บอกเอาที
ได้แม่งตับเต่านะดาวบ๊ายบาย
นี่แมงตับเต่าพี่น้อง มันเอาขี้ดินมากระทู้เอาขี้ดินแทะขี้ดินว่า
อืมเขียดเขียดเขียด
เบิ่งนะผู้ป้าที่โทอืมคนสื่อเพิ่นว่า
คนสีเนาะ
โอ้ได้กิน
สวยนากับท่านสวย
โอ้ได้ใช้เบิ่งทุกคนบ่สวยนะรอคือเก่าเฮ้ย
อยู่นอนอยู่มาปลุกเอา
โอ้โหย สปอร์ตดอกจังบ่เว้าบ่ว่าเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นบ่สำบายดีบ่
เออจังบ่อยากสบายแต่ออกสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่ สบายในนี้เก็บเอาละ มีหยังว่าในนี้นะ
ชีวิตหนึ่ง
บอกแล้วก็เฮาสอนบ่ถือปีงเนาะ
อย่าปาก
บ่แบบว่า
ถ้ากูเห็นนี่จ้างกูก็บ่ได้ลงน้ำจักเถื่อ
คันมันมีนะ
บ่มีดอกน้องแบบนี้
คันกูเห็นกูก็สิเสื่องไว้
แม่นก็มัน
เนาะเอาก็โยนใส่แบบ
อุ้ย
ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เด้นะเด้นะป้าดา เบิ่งให้ให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งมันใหญ่ส่ำใด ไป
ไปใส่
ทางใต้บาดนี้
เออโสดลงแล้วนะ
สอนลงไปอีก
นี่ฟังนี้เลยฟังแคมทาง
เดี๋ยวเขาเอาเก็บก่อน
อืม มอจะมีมานอะไรได้สู่
เอออืม
น้อยสมสิได้เมียแล้วได้แบบนี้หากินกะมาน การงานกะดุพูนวะ
เถินว่าแล้ว
ปีนปีนนะแม่
มีดนะไหม
มันขึ้นมา เสลอ
เอ้า <laughs> เหม็นความมึงนี่เอ้ย จับจับจับ
เห็นได้หรือเปล่าดิ
หมายกะจับ จับปีนเออ จับปีนลง
หลานด้วยเนาะ
เออ พี่แคมทั้งผู้ป่ะนี่
เคยเรื่องนี้สภาพเป็นอากาศละ ว้าว
อย่าทูลงแห้งก็ได้มี หนักมึงย่างไปไหนติ
มาพี่
เอาขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ได้อยุมันขาดได้ไงนะ
เก็บ
มาเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาก่อนจับก่อนเอานี่เอาลงใส่ ได้เขียนแต่หน้าแต่เมื่อแกง
อืม
เอาอย่างขึ้นเอาอย่างขึ้น
เอาแม่กระปูนะมันสิไปเนาะ
มันก็แสบแต่เด้นี่ลูกหัวเด้น่ะ
เย้เฮ้ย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 
อืมเปียกหมดอันดากูน่ะสลิปก็บ่ได้ใส่
บ่ <laughs> โหดโพโลตัส
ได้ปลาอันนี้แหละเฮ้ย
ปลายังครับ
ได้ปลาใหญ่นี่
โอ้ปลาดำสลัดอีนี่ เบาดี
เอา เอา
เสียงเขียดแต่แอง
ตัวได้ว่าตัวบักแดงพันนะ
เสียงกบที่แอก
ใหญ่ตัวแดงพัน
นี่พี่น้องลูกหัวกบอันนี้เขาเอิ่นว่าลูกหัวกบเนาะ
มันบ่หยองมือนี่มันสิไปหยองมือใด
แม่นบ่
แม่น
อุ้ยแมงยังบินไป เอาสู่ได้ยังนะสู่ เอาสู่ ได้ยังนะมีสอนขึ้นมานะแม่หำ โอ้โห
ก็ได้อยู่นะ
เด้น่ะลูกหัวก็ได้
อ่า
อัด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 นั่นลูกหัวไปเร็ว
อู้ลูกหัวไปแล้ว
เอาหน่อยไหม
เอาขี้ดินอัดไว้นั่น
เบิ้ง เบิ้งห้ำยกยกขึ้นอีกดู ชาวลูกหัวนี่
ยกขึ้นมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ
เอ้า
เอ้ากูก็สิขอมอีก
เดี๋ยวของพ่อครู
สะอาดงามตาเนาะ ปิงบ่มีพ่อโตพี่น้อง
เฮ้ยลงน้องนี่ เอาคือมีแกนบักหม่วง
ไป เอาคนกินแต่ว่ามันจึงมี ไป
มีสอนงงไปนี่แล้วก็ไปถึง
มาดูสิสอนกับปักหมี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย อานัด หาเบิ้ง เบิ้งเอื้อยสิสอนกับน้องบาดนี่ หัวหน้าหมี่เฮาสิเป็นอะไรติดตามไปทำกันยันได้เต็มแหยงอยู่บาดนี่ ไป
ใจจะท้องนี่คือบ่โตนี่
ไม่บ่ทันโตเนาะพี่น้อง อุ้ยมีของลงให้
ปาด
อย่าเบิดเลยแหละ
โอ้ย
ใส่
โอ้ย โอ
พี่น้อง้เฮ้ยเครียดเครียดเครียด
ย ป้าน่ะอยากได้ผัวเก็บเกียร์กับท่านโอ้ย
ป้า
จักสิว่าแนวใด
หนึ่ง โอ้โหเก็บหักขาเนาะ
เอา
นี่
หักมันก็ไปแล้ววะ
มันสิเปลี่ยนไปอู้กับปูใหญ่บ่ทัน ให้พี่น้องนี่แม่งอันนี้ก็มันใส่แอป เนาะ
เด็กกุกหน่อยให้อยู่ให้อยู่กุกหน่อยนะ
แม่งอันเขาสารเออแม่งอันเขานี่เบิ่ง
สองตัว อย่างแน่ เดี๋ยวเราสิสอนเอาอีก
นี่อยู่เนาะ ดูหัวกบ
เออ
อืมไม่ว่ามันเป็นกบนะ
มีตัวใหญ่ เป็นตัว
เห็นบ่ใช่
มีตัวใหญ่นี่
โอ้ย
เอ้า ยัง
นัด
แม่นะมีตัวบักใหญ่ทอม
โอ้โหยเป็นโตเลย
ทอมลูกหัวกบ
พ่อแม่พี่น้อง กระโพดนี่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 
แกงกับสั้นอันยังก็ได้เออเออบาดมือกู
มา
กระปูใหญ่ไปใส่วะ
เด่นปุทันดามันลอยแล้วหนู
มันยากแบบว่าดินมันแบบกระลุกกุกกิกนะ
ไปไป ขาดมันน่าแหย่งเขานะ
เอาไปใส่
เด่นหนูพวงลายตัว
เอา
อ๋อเอาขึ้นมา ได้เหยียบบางมัดขานะ มันบ่ได้ที่บ้านนี่ดอกเนาะ
ข้าวสามันดาเฮาแหละแต่มันยางมาโพน
นี่ แทมทะแรมลูกหัว
ไป ไม่
ไปทางไหนบ้าน
สาวไอ้พุ่นเอา โอ้โหย
ทอมเขียดกูเขียดย้อน
ตัวผูเนาะ
สบายเย็นสบายสาวนา เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
ใส่กระปูตัวใหญ่ ใหญ่แห้งตัวนี้ได้อายุ
เฮาเป็นลูกสาวนา
เอาเพื่อนเอาเอาเอาอันนั้น
บ้าแบกคันไทยไล่ควายลงทง
ว่าไป ปิ่ง
พวกกับพวกกับปู
หากิน
ไข่ป่าตัว
อยู่ตามป่า
อืม
จิบอยู่เทิงเลยนะ
ดง
มันจะแตกกบมันจะแตกอีมิง
หากินอยู่ตามป่าดง เมื่อฟ้าคำลงคงอวยหน้าไปหาเฮือน ไผว่าอยู่บ้านนา
เอามันสิ
นั้นซื่นจิตใจหรือว่าเปลี่ยวกายา
จักความสิหลายไผสิหยาดมันไปซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ้านนามีข้าวมีปลา
เพิ่นว่า มามื้อนี้มาสอนอยู่ดงป่า
บ้านนา มีข้าวมีปลาแม้เที่ยงนามุงหญ้าลมพัดเย็นสบาย
พากันมาหากินอยู่ทุ่งนาป่าตอดเพิ่นว่าอีก
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
มือนี่เฮาสามพี่น้องสี่พี่น้องพากันมาหากิน
ยามสวยมา ควายบักดอนขับกาบขับกอนฟ้อนลำ
มาสอนในหนองปูป่าเดี๋ยวได้ในใบอันนี้นี่นี่ต้น
เป่าแค
แม่มันเนาะ
น โอ้ว่าอายเอ้ยมาห่วมแหงห่วมใจขยายบ้านแปลงเมืองนาอายนา สุขก็สุขเลิศล้ำแนวทางเป็นธรรมสร้างชีวิตสาวนา
ไปทุกคนเอาไปสอนน้องต่อไปเนาะ
ช่วยเหลือกันทำเพื่อชาติภาษา
เพียเนาะมาเบิ่งกัน
ช่วยเหลือกันทำเพื่อชาติภาษา
คันบ่เพียงมาเบิ่งกับขออภัย
บ่แพ้ตั้งหน้าต้านภัยอึด
ขอ ขออภัยนะ
ห้ามไปนะ
หิว เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
เอ้าทางกินทางเสือเออมีมันสิบ่พอ
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
จึงนั้นมันสิหิวน้ำนะ
แสนมีเกียรติเหลือล้น ได้ประกอบผลสวยสาดดังหวัง มีควยเป็นเพื่อนพลัง มีควยเป็นเพื่อนพลังโครงการสีนำส่องแสงทางเดิน
บัดนี้เฮาหอดน้องที่สองเลยเนาะ เบิ่งที่สามที่สามเนาะ เบิ่งติดตามไปนำกันเนาะว่าสิเป็นอะไร
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
เฮาสิได้หรือบ่นี่เป็นตาสิมีเลยน้องตัวนี้
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
อานัด
ม่วนเบิ่งหู
มันสิได้หยัง
ไปหาแกงลูกหวกเนาะ เมื่อแกงลูกหวกบ่นี่อ้าวแมงตับเต่าหล่นบ่ บ่มีแมงตับเต่าน้อยบ่ เก็บเอาผักติ๋วมาใส่แกงลูกหวกมีผักอันไหนอยู่สะดา ผักอันอีตู่
ไปออกหน้าได้หมด
ไปไสอะนะ ฮะ โอ้โหไปสวรรค์ ไฮโซแท้ ไปทุกคนเมื่อพร้อมกัน ไปเบิ่งนำกันแกงลูกหวกมื้อนี้ เอ๊ะเอากูงาเดดูบัดงาเด
ก็ยอมมึง
ทางเขียด ได้ ทางอันแมงตับเต่าเนาะมื้อนี้
เขียดใช่
ไป เมื่อแกง
สิ
น้ำกันบัดนี้
ไปทาง
นั่งนั่งนั่งสุกเลย
หมากหวาพี่น้องหมากหวา มันบ่ทันสุกนี่ป๊าดโธ่
แม่ว่าถือนะไหน จืออยู่แล้วมันเนาะ ถือเองกูไปถือกูกับจิกหัวกูอยากถือ
มางั้นมากกว่าบ่
อืม มันกินเป็นอยู่นี่เบิ่งสิเอาให้
เกิดอะไร กวนตีน
ไว้นะ
นี่
กินอะไรวะ หมากยังเข้าใต้เห็นอะไร
มากกว่า
มึงตายฮะ
ทามตีดานะ
มากกว่าวะดา
ไปมึงตายฮะ
อือหือ
คนลายก่อนเนาะ
ตายแบบตัวนี้เขาโลก
มันสมสมผัดผาดรสชาติมัน
เอ๊ะ ก็แหละสนะ บ่ได้อื่นแล้ววะ
จะกลืนก็กลืนแล้วนะค่ะกลืนได้
กินแบบบ่ได้บอกนายบ่
ปอง คันสิกลืนคือ
อ๋อนิ้งเอาให้กูหน่อยหนึ่ง
กูก็บ่ได้สูงแตกต่างหยังจากมึงดอกนะ
ประจำพอท้องเลยเนาะ
เอาสองสามพี่น้องสี่น้องพากันมาสอน
โอ้โหกระปูใหญ่
สวย
ปิง
อะไรนะงู
ไม่ใช่
นั่นไงสัตว์พี่น้อง
ไม่ใช่
น่ากลัว
เด่นเด่น ดูสิ
เอาลงคือเก่าบ่
อุ้ยงูปลา
มีแต่เขียดแต่เองหน้าดาว ให้มันครบไม่เยอะครบแล้วก็บ่มียุงกัด
ฮะ ได้แล้ว
เฮาก็มาฮอดหน้าน้องไผ่เฮาแล้วเนาะ ตั้งแต่หน้าปวกพี่น้อง ไกลแท้ไกลว่า พากันหิวข้าวหิวน้ำเลยพวกย่างเมื่อไร ป้าโธ่ เมื่อยเมื่อยเมื่อย ได้พอกินพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ งัวเฮาเองเนาะนี่ แม่นบ่วะ บ่จื้องัวตัวเองซ้ำนี่ บ่แม่นเด้นี่บ่แม่นงัวเฮาเด้นี่ เบิ่งแหน่ทงไร่ทงนากับพี่น้อง ว่ามันแห้งมันแล้งโอ้ย พูน พูนสามเอ้ยน้องเพิ่น ย่างวำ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 ล่ะ เพิ่นหิวข้าวเพิ่นว่ะ โก้ย ไปทุกคน จังไหนไปเพาะกันอยู่เถียง เอาบัดนี้เฮาก็มาฮอดหน้าเฮาแล้วเนาะ อู้หมอมีเมื่อยแห้ง อู้ ลมเย็นแท้มื้อนี้ อื้อกะเฮา หลังจากตกไปประมาณ ทิศหนึ่งทิศปลายนี่แหละเนาะ โอ้ยาวเลย ยาวก็แห้งๆอยู่ดอก กะกะ แห้งดินแตกเขิบ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ห่วย เป็นจะได้วะ อ่อนเพลียแท้ อ่อนเพลียแท้ป้าดโชหมกม่วงเฮา
เออ หอยนิว
ป้าดหอยนิ้วหิวนอนแม่นบ่ เกิน โห หมกม่วงทุกคน ป้าดโถ
เฮ็ดหยังก็โง่แต่ซุน
เขียด เขียดแต่แอก หักกระตุก
ตากเล่นอยู่สวย
ใช่แมงตับเต่านั่นน่ะ เหลือเขียดแต่แอกต้มก่อนเนาะ
เขาอยู่
อู้แมงดา มากูหากะเฮยเห็นหนาแมงดาเนาะปีนี้
เมื่อกี้มันแค่ซุนในหมกค้ามา
เออ มึงไปเบิ่งแมงแค่บาดนี่ แมงแค่พี่น้องแมงแค่
ลายขีดละร้อยเศร้าโลละร้อยโลละพันปลาย
เด้ ขีด ขีดละร้อยเศร้าโลละพันบ่สกิ
เออโลละพันพันปลาย
สอง
ปอดที่โทอาหารดี <laughs> นี่ดีกว่าหมูนี่
เอาไว้
นาบ่าวบ่ได้นี่นะ พี่เจ้า ไปไปบิดกี่แมงแค่บาท โลละพัน อากอยสะบัดโผดบักโพแท้ดิ อือหือแมงแค่แมงแค่ใหญ่นี่โลละพันนะ
อืม มีแค่เคี้ยวเคี้ยว
แมงแค่เคี้ยวนิดหน่อยนี่ แมงแค่จิกได้เนาะ อือหือ
เห็นแล้วเห็นได้ความหมาย
โผดโพโลตัส
แม่งด้านเห็นได้
นี่เนาะ เฮาสิซีแมงเหนียว บ่มีไผถ่ายให้ซุมเจ้าบ่เห็นดอกซิมก่อน หอมเด้ อ่ะกินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่พวกบริสุทธิ์หนาดอกสเต็กเก่ากัน
อืมกูแปลงเด้อ
งอกสวยบ่เจ้า
ห่วย
เออ
บ่ช่วยบ่กินได้
ขออภัยนำเด้อ
ขออภัยนะพี่น้องเอ้ย
ไปกินข้าวก่อน จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้อง
จกเตา
กับแกงลูกหัว
ฮะ
ขัวแมงขนูนแมงแค ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องซาบะโดดของใหม่เด้อ
เอาโก บ่ได้เอาข้าวเย็นมากินบ่ ข้าวเย็นจงติ๊บสามติ๊บ
เอาขอจบเพียงเท่านี้แหละ
Wow.